วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ ใน GAP Random นะครับ เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map a dusty trip กันนะครับ อุ้ยทำไมรถผมมันสั่นไปมาเนี่ย <laughs> ใช่นะฮะ วันนี้เราจะมาออกเดินทางกันนะครับ ใช่ เราจะออกเดินทางไปยัง สิ่ง ไปยัง ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมใช่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่เราจะไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะ ใช่แต่ว่าท่านผู้ชมเองก็น่าจะ รู้แล้วว่าผมไปได้ไกลสุดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ผมน่าจะขึ้นบนหัวคลิปว่าไปได้ไกลสุดเท่าไหร่นะครับผมใช่แต่ว่า ณตอนนี้นะณช่วงเวลาที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี้ผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าผมจะไปได้ถึงไหนนะครับผมทางนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมและอีกอย่างก็คือระยะทางจริงๆมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่เราได้พบเจอระหว่างทางนั่นเองนะครับผมใช่ <laughs> โอเคถ้างั้นก็ ยาวกันเลยแล้วกันนะครับอุ้ยมืดแล้วทำไมมันมืดไวจังเลยเพิ่งจะออกจากบ้านมาเมื่อกี้นี่เองนะครับผม โอ้แย่ ฮ่าย เดินทางคนเดียวเสียวเหลือเกินนะครับผม วู้ ฟ้าผ่าซะด้วย มืดแล้วฝนยังตกฟ้าผ่าอีกเหรอ โอ้ขอร้องละอย่าให้ฟ้ามันผ่าโดนผมเลยนะครับผมเพราะถ้าผ่าโดนแล้วก็รถพังเราก็ต้องซ่อมรถอีกนะฮะ ใช่ ซึ่ง แมปเนี้ยผมเคยเล่นแล้วนะครับเล่นมาสองตาเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมเล่นมาสองตาอุ้ยเจอบ้านคนนะครับซึ่งสองตานั้นน่ะเป็นการเล่นผ่านการ live stream นะครับผมผม live stream แล้วก็เล่น map นี้ไปสองตาได้ นะครับถ้าใครอยากจะดูการเล่นครั้งแรกของผมก็สามารถไปดู live stream ผมย้อนหลังได้เลยนะครับอู้ โอเคมีคนเฝ้าสองคนนะฮะ อืมในบ้านมีนี่ไหม มีอาวุธไหม มีอาวุธอยู่ตรงนั้นนะฮะเราจะล่อ เขามาตรงนี้ แล้วเราก็จะ หยิบอาวุธ เออจิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มเลยเนี่ยอ่าฮ่าเจ็บไปดิเจ็บไปดิ เจ็บไปดิ เจ็บไปดิ เออ เจ็บไปดิ เออ นี่นะฮะของของพวกนี้มันใช้เป็นอาวุธได้นะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมตายหนึ่ง เออ เออ อาวุธ แต่ว่ามันใช้ยากนิดนึงนะฮะแต่ใช้ได้ นี่แน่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  ขอโทษด้วยนะครับถ้าใครรู้สึกเวียนหัวผมเองก็เวียนหัวเหมือนกันตอนแขวนตอนเหวี่ยงอาวุธไปมา อ่า เยี่ยมหรือใครไม่รู้นะฮะว่าของพวกนี้ใช้เป็นอาวุธได้ ผมใช้ให้ดูเลย <laughs> ไหนดูซิว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมว่าเราต้องเอาไอ้ไม้นี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธได้ ถ้าเรายังไม่มีปืนอะเนาะ ถ้ายังไม่มีปืนก็คงต้องเอาไป อุ๊ยเจอโดนัทกินเลยแล้วกันนะครับ งำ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  เราจะได้ไม่หิวตายเนาะ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้มี oil water อันนี้ water นะครับผม มีน้ำนะ มีอย่างอื่นอีกไหมแก๊ส โอเค เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันเราน่าจะยังลดไปไม่เยอะ อ่า ยังลดไปไม่เยอะจริงด้วยนะครับ ตอนเริ่มเกมมาเนี่ยเขาจะให้น้ำมันมาเก้าลิตรนะครับ ผมก็ถือว่าหมดไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเก้าลิตร อืม ใช่ หมดไวอยู่ อ่า เติมลงไปเลย โอ้ หมดแล้ว ปิดนะฮะ ปิดให้มิด ปิดให้มิด โอเค เราจะเอาไม้แหลมไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นอาวุธได้ กดตัว Z นะครับ ผมเป็นการวางของบนรถนะ โดยที่ไม่ให้ของตกนะครับ ผมใช่ อย่าลืมดึงเบรกมือทุกครั้งก่อนออกรถนะครับ ไม่งั้นรถจะไม่ออก <laughs> ใช่ ไปต่อเลย ปืนปืนปืนเราจะแวะบ้านทุกบ้านที่เราเจอนะครับผมใช่ เพราะว่าเราต้องการเสบียงอาหารเพื่อเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับผมใช่ ถ้าเราไม่มีเสบียงไม่มีอาหารไม่มีน้ำมันเนี่ย เราก็จะแห้งตายนะครับ กลางทะเลทรายใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องแวะทุกบ้านนะครับ ใช่ อือฮึ เราจะแวะแบบแวะหมดนะฮะ เป็นคนขี้แวะ <laughs> เป็นนักช่างแวะนะครับผม ใช่ อือฮึอือฮึนี่ไง ข้างหน้าก็เจอบ้านอีกแล้ว โอเค เจอบ้านอีกหนึ่งหลัง ขออนุญาตดึงเบรกมือ อย่าลืมกดตัว R นะครับ ตัว R คือดับรถ แล้วก็ตัว R ก็จะสตาร์ทรถด้วยเหมือนกันนะ ทั้งเป็นทั้งสตาร์ทแล้วก็แล้วก็ดับ เอ้า เก็บผิด กดผิด โอเค ปึ๊บ เอาละ อาวุธของฉัน สวัสดี เอาไม้ไปกินหน่อยไปโอ้ยเว้ย ผมตีเขาไม่ได้ว่ะ แต่เขาตีผมได้ โอ้โอ เจอไดนาไมต์ทุกคน มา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  โดนไหม ขอให้โดนนะครับ โดนปะ เออ ตาย เยี่ยม Water วิเริ่มมืดละ แก๊ส โอเค เราได้แก๊สมานะฮะ โอ้โอ พายุทะเลทรายทุกคน เราต้องหลบอยู่ในบ้านนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพายุทะเลทรายเนี่ย นะฮะ หลบอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย ออกเดินทางต่อนะครับ แต่ก่อนที่จะออกเดินทางต่อผมขออนุญาตเติม น้ำมงน้ำมันอะไรให้เรียบร้อยก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เรามีน้ำมัน ยี่สิบสาม ลิตรนะฮะ เดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อยสิ ว่าของลดไปเยอะไหมออยลดไปเยอะอยู่นะ แล้วน้ำล่ะ โอเค ดีนะเนี่ยที่บ้านหลังนี้มีทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งน้ำแล้วก็มีทั้งออยอือฮึ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสบายเลย โอเค ขวดออยเรายังเหลือนะครับ ผมเหลืออยู่สองลิตร เพราะงั้นเราเอาไปด้วย โอ้โห หลังรถผมนี่ก็รกเหลือเกิน <laughs> โอเคปะ เราเดินทางกันต่อเลย แต่เดี๋ยวผมขอเอาไม้ผมไปก่อนนะครับ ไม้ผมที่ผมเอามาด้วย อืม เพราะว่าเรายังไม่เจอปืนนะ ในเมื่อเราไม่เจอปืนเราก็ต้อง เก็บอาวุธเท่าที่เรามีไปก่อนนะครับผม อ่า มันจะได้มีอาวุธไว้ใช้ อือฮึ โอเค เจอบ้านอีกแล้วฮะ โอ้ ไม่ใช่บ้าน นี่มันปั๊มน้ำมันนี่นะทุกคน ใช่ มันคือปั๊มน้ำมัน เอาล่ะ ฉันจะมาสู้กับพวกแก อย่าเข้ามานะ โอ้ย เวียนหัวจังเลย ใช้อาวุธไม้เนี่ย เวียนหัวมาก แต่ก็ดีกว่าไม่มีอาวุธนะฮะ เพราะถ้าเราไม่มีอาวุธเราคงสู้กับเจ้าพวกนี้ไม่ได้ อุ้ย เวียนหัวเหลือเกิน เฮ้ย มีอะไรบ้างไหม อู้ อาวุธใหม่นะฮะ ขวาน ขวานนี่น่าจะแรงนะครับผม อือฮึ แล้วก็มีน้ำมันด้วยนะ เยี่ยม ถ้างั้นเราก็เติมน้ำมันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ อู้ มีไดนาไมต์ด้วยนะฮะ เอาไปเลย เพราะว่ามันเป็นของดีนะครับ ไดนาไมต์ ไดนาไมต์นี่ของดีรองจาก ลอง ลองจากปืนเลยนะ นะฮะ อืม เอาขวานไปด้วย แล้วก็เอาไม้เราไปด้วยนะครับ เผื่อขวานมันห่วย เผื่อขวานมันจะห่วยนะครับ เราต้องเผื่อไว้ก่อน ถ้าขวานมันห่วยเราจะได้ เราจะได้มี อาวุธชิ้นอื่นนะฮะ เอาไว้ใช้ โอเค ผมจะสอนวิธีการเติมน้ำมันผ่านไอ้นี่นะ ผ่านปั๊มน้ำมันนะครับผมเผื่อใครไม่รู้วิธีการเติมน้ำมันผ่านปั๊มน้ำมันนะ วิธีการก็คือเราจะต้อง ขี่รถเข้าไปใกล้ๆนะครับผมอย่างนี้จอดเทียบเลยนะฮะ แล้วก็ลงมาเนาะ หยิบหัวจ่ายที่มันมี น้ำมันนะฮะแล้วก็เปิดอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ทิ้งตรงนี้ก่อนต้องเปิดปึ๊บนะ กด E เปิดไอ้นี่ออกมาแล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยนะครับ นี่เป็นไง ถอนเทคนิควิธีการเป็นเด็กปั๊ม <laughs> โอเคมีแค่นี้เองเหรอ แต่ไม่เป็นไรฮะยังเหลืออีกสองหัวตรงนี้ถึงปะวะ แล้วผมลากมาเลยถึงไหมไม่ถึงเนาะถ้างั้นเราต้อง ขี่รถเข้ามาจอดอีกนะฮะ โอเคครบแล้วนะฮะ โอ้ พายุเข้า ฟ้าผ่า เราต้องรีบออกนะครับไม่อยากโดนฟ้าผ่าลงรถเพราะว่าถ้าฟ้าผ่าลงรถเนี่ยเราต้อง ซ่อมรถอีกนะครับผมไม่อยากซ่อมรถ อืม รีบหนีออกจากฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้องดีกว่า ผมเกลียดพายุทะเลทรายเพราะว่ามันทำให้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอุ้ยเจอบ้านหลังหนึ่ง นะฮะ บ้านหลังใหญ่เหลือเกิน โอเค ขออนุญาต อืมอยากลงอยากเข้าบ้านแต่ว่าเราจอดรถอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะฮะรอจนกว่าพายุจะหายโอเคพายุหายไปละ ลงเลย ปึ๊บ มาเรามาดูซิว่าอ่ามีคนอยู่จริงๆด้วยนะครับ อยู่กี่คนอ่ะ อยู่หนึ่งหุยมีปืนด้วยทุกคน เอ เค เราเจอปืนแล้วเว้ย บ้านหลังนี้มีปืน เอ เค มา มาเจอกันหน่อย นี่เนี่ย ผมว่ามันช้าไปว่ะในที่ในในเมื่อเรามีปืนแล้วเราก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ไดนาไมต์แล้วล่ะ ตูม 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 เอ้า ไม่ตาย เอ้ย แต่ เอ เค กระเด็นออกมา ฮ่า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  โอเค เอ เค กระเด็นออกมาแล้ว ตั้งปืนให้ดีๆนะฮะ จะได้ยิง โอ้โอ้ หนึ่ง อุ้ย ปืนสาย อืม ปืนอย่าสายสิ ปืน สอง สาม ตาย ปึ๊บ ติดอะไรวะ อุ้ย หลังบ้านมีอีกคนนะฮะ แต่เขาอยู่หลังบ้านนี่เนาะ เขาคงทำอะไรเราไม่ได้ ใช่เลย อุ้ย ทุกคนเรามีปืนแล้วเว้ย สุดยอด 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 โอเค บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากปืนนะฮะ อุ้ย แล้วก็มีกระป๋องพ่นสีด้วยนะ กระป๋องพ่นสี พ่นเลย เปลี่ยนสีรถแป๊บ นะฮะ เปลี่ยนสีรถ เปลี่ยนสีรถ นี่รถเราเปลี่ยนสียังเนี่ย น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละนะฮะ เพราะตอนแรกรถเราเป็นสีขาวใช่ไหม อืม น่าจะเปลี่ยนละ เยี่ยม แต่เราเอาไม้ไปด้วยนะครับ เหมือนเดิมเผื่อ เอ เค เราหมด ไม้เรามันของดี อุ้ย ตัวนั้นมี มีคนรอป้ายรถเมล์อีกละ แล้วเหมือนจะมีของหลายอันอยู่นะ ดูหน่อยไหม ดูหน่อยก็ดีนะครับ ผมว่า เปี้ยง โอ้ย ไม่โดน เปี้ยง เปี้ยง ไม่โดน ปืนมันเล็งยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อืม แต่ก็ไม่ได้แย่ ขอดูหน่อยดิว่าพวกแกมีอะไร อุ้ย เหมือนจะมีปืนอีกกระบอกนั้นน่ะ มี เอ เค อีกกระบอกไว้ทุกคนตรงนั้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาได้ เอ เค อีกกระบอกหนึ่งอะดีอย่างเงี้ย ว้าว ปืนสองกระบอก แจ่ม เฮ้ย อู้ เด็กแว้นทุกคนเมื่อกี้ ใช่แล้วนี่อะไรเนี่ย อู้ ทำไมของมันเกลื่อนอย่างนั้นนะ เป็นปั๊มน้ำมันที่ของเกลื่อนมากเลย คงต้อง ค่อยๆยิงนะฮะ กระสุนเราน้อย อู้เจอ เอ เค อีกกระบอก นี่มันอะไรครับเนี่ย โอเคเช้าแล้วทุกคนตอนนี้เรา สี่พัน กว่าเมตรจะ ห้าพัน เมตรละนะฮะ โอ้อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยพายุ นะฮะ มีพายุ แล้วก็มี ถังน้ำมันด้วยอยากลงไปเติมน้ำมันจังเลย ลงได้ไหมลงแล้วเลือดลดปะโอ้ยลด โอเคโอเคงั้นเรานั่งอยู่ในรถก่อนแล้วกันนะฮะเอ้ยหรือว่ามันก็ลดไม่เยอะหรอกเดี๋ยวลงไปดูหน่อยสิ โอ้ยน้ำมันจริงด้วยนะครับน้ำมัน สิบแปดลิตร โอเคถ้างั้นเราเราอยู่นี่เลย อยู่นี่จนกว่าพายุจะไปนะครับเดี๋ยวพายุไปหมดแล้วเนี่ยเราก็จะ เติมน้ำมันนะฮะแล้วค่อยไปต่ออืม โอเคพายุสงบแล้วฮะ ลงเลยเติมน้ำมันก่อน <laughs> ในเมื่อเขามีน้ำมันให้มีหรือเราจะไม่เติมนะฮะ โอเคเติมน้ำมันเสร็จละ ไปกันดีกว่า โอ้ทางอย่างแคบเลยทุกคน โอ้สะพาน ล้อผมอยู่ตรงสะพานพอดีปะเนี่ยโอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะตกไหมเนี่ย ไม่ตกเนาะ โอ้โหรถติด เอาละ เข็นรถ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้โอ หลอดไฟผม ถอดล้อออกโอ้โอล้อตก อ่าได้แล้วทุกคนแต่ว่าล้อหายไปข้างหนึ่ง อ้าวเฮ้ย เจริญพร อย่าบอกนะว่าเราต้อง เอ่อ ลงไปเอาล้อนะฮะ ผมว่าอาจจะต้องทำอย่างนั้นนะ โอเคทุกคน ผมว่าเราลองไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าผมอ่า ดึงประตูออกมาแล้วเอาประตูกลับใส่เข้าไปไม่ได้นะ <laughs> ไปมันอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ เงี้ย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  เฮ้ยผ่านมาได้ว่ะ เยี่ยม แต่ประตูเราไม่ติดอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ และล้อเราก็หายไปข้างนึงด้วย นั่นดิทำไมผมติดประตูไม่ได้วะ ผมเผลอดึงประตูออกมานะฮะ แล้วผมติดประตูไม่ได้ทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันบั๊กหรือว่ายังไงทำไมติดประตูไม่ได้ ขอดูหน่อยข้างหน้ามีอะไรป่ะ อ๋อเป็นแค่ทางขึ้นนิดหน่อยนะครับหรือเราต้องลงไปเอาล้อจริงๆวะทุกคน <laughs> อุตส่าห์ได้ปืนมาตั้งเยอะ แต่ผมเห็นข้างหน้านั้นน่ะมันมี เหมือนเป็นแคมป์อะไรสักอย่างนะฮะเห็นป่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะถือ เอ เค แล้วลองวิ่งไปที่แคมป์นั้นดูก่อนนะฮะเผื่อมันมีล้ออืมถ้าไม่มีเนี่ย ผมว่าเราน่าจะได้เดินลงไปข้างล่างแล้ว <laughs> เดินลงไปเพื่อเอาล้อมาใส่นะฮะอืม ใช่ผมน่าจะเก็บล้อมาเผื่อเนาะระหว่างทางที่ผม ขี่รถผ่านมามีล้อสำรองเยอะมากเลยตาม ตามท้องถนนน่ะตามบ้านนะครับผมอืม แย่ว่ะ เดินมาเลยแล้วกัน ล้อหายเครื่องก็หาย เอ้ย ขอร้องละคอยที่นี่มีล้อนะฮะ ปืน เอ เค เราเยอะมาก ขอล้อหน่อยนะ โอ้โหไม่มีล้อเลยทุกคน ว่างเปล่า ผมยังไม่หมดความพยายามอ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ลงไปเอา ของที่เราทำตกนะฮะ แล้วก็กลับขึ้นมาโอ้โห ลำบากลำบนจริงๆโอเคลงก็ลง อ้าไม่มี fall damage ทุกคนอ้าว ไม่มี fall damage ก็บ้าแล้ว โอ้โห ตกลงมาตายนะครับผม แม่รันแรกใน ใน การอัดคลิปนะครับผม ได้ทั้งหมด ห้าพัน เมตรเนื่องจากว่าล้อมันติดแล้วล้อมันหลุด อืม แย่ชะมัดเลยอ่ะ